ฟุทาโร่ก็วิ่งขึ้นมาถึงยอดเขาพอดี พอดีกับที่โยซึบะหลุดปากบอกว่าอิจิกะพยายามไม่ให้มิคุได้สารภาพรักกับคุณเอซึงิไงล่ะคะ เฮ้อ มาถึงจนได้ ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะ
ドキドキ気持ちあふれてく単純な。
สวัสดีครับ พบกับผม zeroman v2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า ตอนที่ สิบเอ็ด กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดตอนมาอิสกิเธอก็กำลังดูรูปเมื่อ หก ปีก่อนอยู่ จังหวะนั้นเองโยซึบะก็เข้ามา แล้วถามว่าทำอะไรอยู่เหรอคะ อิสกิเธอจึงเก็บรูปลงกระเป๋า แล้วบอกว่า อ๋อ ฉันเตรียมตัวไปทัศนศึกษานะคะ พักนี้บรรยากาศระหว่างพวกเราไม่ค่อยดีเลยค่ะ ถ้าระหว่างไปเที่ยวกลับมาสนิทกันได้ก็คงดีนะ นั่นสินะคะ คงจะกลับเป็นเหมือนสมัยนั้นได้ จากนั้นก็ตัดมาได้ฟุทาโร่เขาก็ได้มาซื้อของกับไลฮะสองต่อสองไลฮะก็บอกว่าถ้าพี่จ๋าขี้งกกับของขวัญวันเกิดพ่อพี่สาวแล้วก็โดนเกลียดแน่ๆ เอ๋ถึงวันเกิดยายพวกนั้นแล้วเหรอ เอ๋มันผ่านไปแล้วนะ จากนั้นฟุทาโร่ก็โดนไลฮะต่อว่าชุดใหญ่ที่ไม่ใส่ใจเรื่องของพวกสาวๆ และจังหวะนั้นฟุทาโร่เขาก็หันไปเจอกับอิสกิโดยบังเอิญ โดยทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการของน้องสาวตัวร้ายไลฮะนั่นเอง จากนั้นฟุทาโร่เนี่ยก็จะไปเดินดูพวกสาวๆซื้อของกัน แต่อิสกิเธอก็บอกว่าทำไมถึงตามฉันมาล่ะคะ เออ ยังไงก็ซื้อของเหมือนกันอยู่แล้วน่ะ ค่ะ แต่มันไม่เหมือนกันค่ะ ฉันน่ะมาเพื่อซื้อชุดชั้นในค่ะ จากนั้นฟุทาโร่เขาจึงนั่งรออยู่ข้างนอกกับโยซึบะ ให้ไลฮะไปช่วยอิสกิเลือกชุดชั้นในแทน แล้วฟุทาโร่เขาก็ถามว่าเธอเองก็ไม่ไปซื้อหรอโยซึบะ โยซึบะเธอก็บอกว่า เออ ฉันเป็นผู้รักษาของใช้ดีนะคะ เธอน่ะยังใส่กางเกงในเด็กอยู่สินะ ทำไมถึงรู้ล่ะคะ จากนั้นไลฮะเธอก็มาบอกว่าฟุทาโร่นั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้ไปเข้าค่าย ถึงขนาดนั่งวางแผนว่าจะทำอะไรทั้งคืน และเธอก็ยังบอกอีกด้วยว่า และก็ไม่แน่ พี่จ๋าอาจจะได้เจอกับเด็กในรูปด้วยก็ได้นะ โยซึบะเธอก็งงเลยถามว่าเด็กในรูปคืออะไรเหรอคะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ รูปเองก็ไม่มีแล้ว เฮ้อ ดูน่าสงสัยจังเลยค่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะพูดได้สิคะ ฉันรู้นะว่าทำไมถึงพูดไม่ได้ค่ะ เพราะยังมีใจอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เออ เป็นเด็กที่บังเอิญเจอที่เกียวโต ชื่อเรนะน่ะ เอ๋ เรนะเนี่ย มีแค่นี้แหละ แค่นี้เหรอคะ คือกำลังอยากรู้เลยนะคะ ช่วยบอกรายละเอียดอีกหน่อยเถอะค่ะ ไลฮะ เธอจึงช่วยเสริมว่า เป็นรักครั้งแรกของพี่จ๋านะคะ เอ๋ รักครั้งแรกเหรอคะ เฮ้ย ฉันไม่เคยบอกแบบนั้นสักหน่อย จากนั้นก็ตัดมาที่ชินคันเซ็น พวกสาวๆเนี่ยก็ได้เล่นไพ่กัน ระหว่างนั้นมิคุเธอก็เตรียมการวางแผนที่จะให้ของขวัญและสารภาพรักกับฟูทาโร่ตอนไปถึงที่เกียวโต และระหว่างที่กำลังเล่นไพ่กันอยู่นั่นเอง อิจิกะเธอก็เสนอบอกว่า พวกเรามาตั้งกฎให้ผู้ชนะออกคำสั่งผู้แพ้อะไรก็ได้ดีไหม อะไรก็ได้ใช่ไหมยะ ขอร่วมด้วยค่ะ ทุกคนนี่ก็ไฟแรงกันมาก ตั้งใจกันสุดขีด จนยศบะเนี่ยกลัวเลย จากนั้นพวกเธอก็มาถึงที่สถานี นิโนะเธอก็นึกในใจว่าที่ทุกคนไม่ยอมรวมกลุ่มกันแต่โดยดี ก็หมายความว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันสินะ ก็คือนิโนะเธอหมายความว่าทุกคนตั้งใจจะหาโอกาสดีๆ อยู่กับฟูทาโร่สองคน จากนั้นกลุ่มของพวกสาวๆเนี่ยก็พยายามเดินตามกลุ่มของพวกฟูทาโร่มา แต่พวกเธอเนี่ยก็พลัดหลงกับกลุ่มฟูทาโร่ตรงทางแยก ตอนนั้นเองก็ใกล้ถึงเวลาเที่ยง เวลาที่มิคุเธอวางแผนจะมอบอาหารที่เธอทำให้ฟูทาโร่ชิม ยศบะที่เห็นมิคุพยายามขนาดนั้น เธอจึงจะช่วย โดยการแบ่งพวกห้าสาวเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรก เธอกับมิคุจะไปทางขวา ส่วนอีกสามคนที่เหลือจะไปทางซ้าย ซึ่งพวกสาวๆที่เหลือเนี่ยก็โวยกันใหญ่เลยนะครับ แต่โยซึบะเธอก็ใช้สิทธิ์จากการเล่นไพ่บนรถไฟ ที่ผู้ชนะจะสั่งให้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้ ด้วยเหตุนี้พวกสาวๆที่เหลือจึงต้องทำตาม นิโนะเธอก็บ่นใหญ่เลยนะครับว่า เพราะเธอคนเดียวเลยอิจิกะเสนออะไรแปลกๆ ดูสิ อีกทางน่าจะเป็นทางที่ถูก อิซึกิเธอก็งงเลยว่าทุกคนกำลังพูดเรื่องอะไรกัน จังหวะนั้นเอง พวกสามสาวก็เดินมาถึงห้องน้ำ อิซึกิกับนิโนะเธอจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำเหลือแค่อิจิกะรออยู่ข้างนอก จากนั้นพอนิโนะกับอิซึกิออกมา อิจิกะเธอก็หายไป เราพลาดซะแล้ว แต่ไปได้อิจิกะ เธอก็รีบวิ่งขึ้นไปให้ถึงยอดเขา เพื่อที่จะได้เจอฟูทาโร่ก่อนสาวๆคนอื่น ดูท่าทางมิคุก็น่าสงสัย คงจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ระหว่างทัศนศึกษาแน่ๆ ฉันมีแต่ต้องลงมือเท่านั้น เพื่อที่จะหยุดมิคุ ฉันมีแต่ต้องโกหกต่อไปเท่านั้น จากนั้นอิจิกะ เธอก็ปลอมตัวเป็นมิคุขึ้นมาที่ยอดเขาคนแรก และพยายามหาฟูทาโร่ให้เจอ ก่อนที่สาวๆคนอื่นจะขึ้นมา จังหวะนั้นเองโยซึบะเนี่ยก็แบกมิคุตัวจริงขึ้นมาพอดี แล้วเห็นเธอทำให้อิจิกะเนี่ยหน้าเสียเลย อิจิกะทำไมถึงปลอมเป็นฉันล่ะ ถ้ามีเหตุผลอะไรก็ อิจิกะ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น เพื่อให้เธอทำแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เธอจะทำจริงๆหรอคะ อิจิกะเนี่ยก็ตัวสั่น จังหวะนั้นมิคุก็พยายามถามโยซึบะว่าพูดเรื่องอะไรกัน ตอนนั้นเองฟูทาโร่ก็วิ่งขึ้นมาถึงยอดเขาพอดี พอดีกับที่โยซึบะหลุดปากบอกว่า อิจิกะพยายามไม่ให้มิคุได้สารภาพรักกับคุณเอซึงิไงล่ะคะ เฮ้อ มาถึงจนได้ ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะ ทั้งสามคนที่ได้ยินเสียงฟูทาโร่เนี่ยก็ตกใจมาก มิคุเธอนี่ก็ถึงกับน้ำตาไหล จากนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีไป ตอนนั้นเองนิโนะกับอิซึกิก็มาพอดี อิซึกิเธอจึงตามไปดูมิคุ ส่วนนิโนะที่เห็นว่าอิจิกะปลอมตัวเป็นมิคุเนี่ยก็รีบเข้าไปต่อว่า เธอน่ะพอได้แล้วย่าทำให้เด็กคนนั้นร้องไห้ พอใจแล้วหรือยัง ฉันไม่อยากจะโดนคนอย่างนิโนะว่าหรอกนะ ตอนอยู่บ่อน้ำพุร้อน เธอก็เคยพูดนี่ ว่าต่อให้ต้องเขี่ยคนอื่นไป ฉันก็จะทำ ฉันน่ะต่างกับนิโนะยังไงหรอ บอกมาสิ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเราห้าคนเอง ก็สำคัญไม่แพ้กันย่า ต่อให้เธอจะเป็นคนที่ถูกเลือก ฉันก็อยากจะแสดงความยินดีด้วย นี่พวกเธอใจเย็นก่อน หนวกหูน่า เพราะนายโผล่มาเนี่ยแหละ ยิ่งทำให้เรื่องยุ่งยากเข้าไปใหญ่ รีบไปเลยย่า รีบตามมิคุไปเลย รู้แล้วน่า งั้นฉันไปก่อนนะ ด้วยเหตุนั้นฟุทาโร่จึงรีบตามมิคุไป ส่วนพวกนิโนะเธอเองก็ตามไปเหมือนกัน แต่จังหวะนั้นนิโนะเธอก็ได้ยินเสียงแชะถ่ายรูป เธอก็พยายามหันไปมองว่าใครมาแอบถ่าย แต่ก็ไม่มี จากนั้นยโซบะเธอก็วิ่งตามฟุทาโร่มา บอกว่าอิซึกิอยู่ที่รถบัสกับมิคุทำให้พวกเขาสองคนนั้นนั่งรถบัสไปหาพวกเธอ ระหว่างนั้นโยซึบะเธอก็บอกว่าคุณเวซึงิคะ เมื่อกี้ที่ยอดเขา เรื่องที่ฉันพูดได้ยินสินะคะ ไม่ได้ยินเลย ฮะ ถ้าทางแบบนั้นได้ยินแน่นอนเลยค่ะ ก็บอกว่าไม่ได้ยินไง ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่เพราะฉันไม่ระวังคำพูด เลยทำร้ายความรู้สึกของมิคุไป ทั้งที่เธอพยายามอย่างหนักแท้ๆ รวมทั้งอิจิกะด้วย ใช่แล้ว เรื่องแบบนั้นน่ะ เธอควรจะดูรอบข้างให้ดีก่อน นั่นไง ได้ยินจริงด้วยค่ะ จากนั้นฟุทาโร่เขาก็สารภาพความจริงว่า เรื่องที่มิคุมีความรู้สึกดีๆให้ฉัน ฉันก็พอรู้แหละ หา ฉันฟังผิดไปหรือเปล่าคะ คนเทพอย่างคุณเอซึงิเนี่ยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ เพราะงั้นไง ตอนที่ฉันได้ยินเขาพูดว่า เธอสนับสนุนอิจิกะ ฉันก็เลยสับสนไปหมด มิคุตอนนั้นไม่ใช่ยายนั่นสินะ คุณเอซึงิคะ ไม่มีวิธีที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขเลยเหรอคะ มีสิ หากไม่เปรียบกับคนอื่น เธอก็จะมีความสุข แต่ว่าในความเป็นจริง ความสุขของใครคนหนึ่งก็สร้างความทุกข์ให้กับอีกคน ถ้าคุณพูดแบบนั้น สิ่งที่ฉันทำได้ ไม่มีหรอก สุดท้าย วันที่ต้องตัดสินก็ย่อมมาถึง จากนั้นก็ตัดมาด้านคนที่เหลือ ฟังนะทุกคน ฉันถูกพวกแอบถ่ายติดตามอยู่ รู้สึกได้ตั้งแต่มาเกียวโตแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นข่าวที่บอกว่า เด็กเรียนที่มาที่นี่จะเป็นเป้าหมาย แล้วถึงอย่างนั้นทำไมถึงต้องเป็นนิโนะด้วยล่ะคะ หมายความว่าไงยะ จากนั้นก็ตัดมาได้มิคุ เธอนี่ก็เก็บตัวเงียบในห้อง โยซึบะ เธอก็พูดบอกว่า เรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองค่ะ โปรดให้ฉันได้แก้ไขมันด้วยค่ะ จังหวะนั้นเอง พวกสามสาวเนี่ยก็ได้ยินเสียงแชะ แล้วจังหวะนั้นพวกเธอก็หันไปเห็นกล้องถ่ายรูป พวกเธอจึงกรี๊ดดังลั่น ฟุทาโร่ที่ได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ยจึงจะรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วก็บังเอิญเจอเข้ากับอิจิกะซะก่อน ด้านมิคุเนี่ยเธอก็โทรมาถามว่า นิโนะเสียงเมื่อกี้นี้มัน มิคุพรุ่งนี้ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ด้านอิจิกะเนี่ยเธอก็บอกกับฟุทาโร่เหมือนที่นิโนะบอกมิคุว่ามีเรื่องจะคุยด้วย จากนั้นก็ตัดมาวันรุ่งขึ้น โห มองเห็นสถานีเลยค่ะ ถ้าฉันตกลงไปจะทำยังไงล่ะคะ ใช่ใช่ พอดูนานๆแล้วที่นี่มันก็สูงจนน่ากลัวเหมือนกัน จากนั้นอิซึกิไม่แน่ใจว่าเธอตั้งใจจะแกล้งฟุทาโร่หรือเปล่า เธอก็ควงแขนฟุทาโร่แล้วบอกว่าเวซึงิคุงก็ดูวิวนี่สิคะ ยอดไปเลยค่ะ อย่าดึงสิ อันตรายนะ เอ๋กลัวงั้นเหรอคะ หาไม่กลัวเลย เธอนั่นแหละกลัวละสิ จากนั้นอิซึกิก็ชวนฟุทาโร่ถ่ายรูป แล้วเธอเนี่ยก็ร้ายนะครับ ดึงเอาแขนฟุทาโร่มาโดนแตงโมของเธอ นี่ฉันช่างกล้าอะไรขนาดนี้เนี่ยคะ แต่ทำถึงขนาดนี้อุเอสึงิคุงเองก็คงจะนึกถึงเรื่องเมื่อหกปีก่อนได้แน่ค่ะ จากนั้นก็ตัดมาด้านของนีโนะกับมิคุ นีโนะเธอก็บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับมิคุ ถ้าจะมาปลอบแล้วก็ไม่จำเป็น นีโนะที่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงข่มมิคุบอกว่าใครจะทำแบบนั้นกันยะ ในเมื่อศัตรูหัวใจยอมถอยออกไปทั้งที สำหรับฉันถือเป็นเรื่องที่โชคดี ที่เหลือก็แค่โคอิจิกะ ยายจิ้งจอกสาวนั่นจะทำยังไงกับเธอดีนะ เพราะฉะนั้นฉันขอรับตัวฟูคุงไปแล้วนะ ฟูคุง อะไรอยากจะบอกว่าตัวเองมาก่อนเลยไม่ยกให้งั้นเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น ก็จริงอยู่ที่เธออาจจะเป็นคนแรก ฉันเองก็ไม่ค่อยเข้าใจความรัก ก็นี่เป็นครั้งแรกนี่ แต่ที่แน่ใจก็คือฉันน่ะชอบเขามากกว่าใครทั้งนั้น ฉันเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะ มาที่นี่ทั้งทีแต่กลับขังตัวเองอยู่ในห้องแบบนี้ ก็เหมือนยอมแพ้ไปแล้วนั่นแหละ ฉัน ฉันยังไม่อยากยอมแพ้ แต่กลัวเหลือเกิน รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่พอถูกฟุตาโร่รู้เข้า ก็เผลอคิดว่าฉันน่ะไม่ไหวหรอก อย่างฉันน่ะไม่มีทางได้รับความรักจากฟุทาโร่หรอก การต่อสู้อย่างเท่าเทียม ไม่คิดเลยว่ามันจะน่ากลัวถึงขนาดนี้ จากนั้นก็ตัดมาด้านโยซึบะ โยซึบะ เธอก็ถามอิซึกิว่า อิซึกิ เธอมีอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหมคะ ฉันน่ะควรต้องสารภาพกับคุณเอซึงิค่ะ ว่าเมื่อหกปีก่อน คนที่ได้เจอกับเขาก็คือเธอค่ะ แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เอาแล้วสิ เรื่องราวชักจะดราม่าขึ้นไปกันใหญ่ สงครามชิงตัวฟุทาโร่ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆแน่ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็อย่าลืมติดตามรับชมต่อได้ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผม zeroman v2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ